สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวันจะพามาดูว่านนกคุ้มนะคะ ว่านนกคุ้มสวยๆค่ะนี่ว่านนกคุ้มเนาะ ก็มีในการสรรพคุณก็คือคุ้มครองบ้านเนาะว่านนกคุ้มว่านนกคุ้มนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวยายวันก็จะให้มาดูจำพวกว่านนะ นี่เป็นว่านนกคุ้มเห็นไหม <laughs> หรือว่าว่านนกกระยางดี FC <laughs> เนาะว่านนกคุ้มนะอันนี้คือว่านนกคุ้มนะคะ ว่านนกคุ้มค่ะเนาะ ว่านนกคุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสน่ห์จันแดงกันนะคะ ว่านนกคุ้ม <laughs> ว่านนกคุ้มจ้ะเนี่ยจะมีใบลายนะลายเหมือนนกคุ้มนะบ้านเราเนาะ นกคุ้มหรือนกคุ้มนี่นะบ้านยายวันเขาเรียกนกคุ้มนกคุ้มนี่นะนี่เห็นไหม มันจะมีเป็นหัวนะ FC หัวเหมือนขมิ้นอ่ะเหมือนขมิ้นอ่ะเป็นหัวอย่างนั้นแหละเหมือนขมิ้นอ่ะ นี่คือว่านนกคุ้มนะคะ FC ค่ะเดี๋ยวเรามาดู เสน่ห์จันแดงกันนะเสน่ห์จันแดงเนาะ อันนี้คือต้นเสน่ห์จันแดงนี่เห็นไหม เป็นดงเลยดูนี่ต้นเสน่ห์จันแดงเนาะ ต้นเสน่ห์จันแดงก็จะมีรูปเนาะใบสีเขียวข้างหลังก็จะประมาณนี้นะแล้วก็จะมีก้านสีแดงนะก้านเป็นสีแดงนะอันนี้คือเสน่ห์จันแดงเนาะ เยอะมาก เนี่ย FC เสน่ห์จันแดงเนาะ สวยๆนะมันก็จะมีลูกนะ จะมีลูกน้อยๆนี่คือเสน่ห์จันแดงเนาะ เสน่ห์จันแดงค่ะเนาะแล้วเดี๋ยวยายวันจะให้ไปดู เงินอะไรเงินไหลเนาะ ว่านเงินไหลอันนี้ ว่านเสน่ห์จันแดงเนาะ โอ้ยหอม หอมขนุนนะพี่ตู เสน่ห์จันแดงนะคะ อันนี้คือเสน่ห์จันแดงนะ อันนี้เป็นว่านเป็นเศรษฐีใหม่นะคะอันนี้คือเศรษฐีใหม่ จะมีใบยาวๆเนาะใบยาวๆนะ อันนี้คือว่านเศรษฐีใหม่ นี่ใครเป็นเศรษฐีใหม่ก็มานะคะ นี่เอาว่านเศรษฐีใหม่นะ จะมีลักษณะใบ ยาวนะว่านเศรษฐีใหม่ นะคะ อันนี้เป็นเฟิร์นอะไรเนาะนี่ ใครรู้จักมั่ง FC เฟิร์นอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดู บอนสีกันนะ นี่เห็นไหม นี่อันนี้คือต้น จงอางนะนี่พญาจงอางเคยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยต้นพญาจงอางเนี่ยเห็นไหม ต้นพญาจงอางเดี๋ยวยายจะขอลูกมันอยู่ ต้นนี้อันนี้คือ เสน่ห์จันขาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้คือเสน่ห์จันขาวนะคะ เนาะ ได้แล้วเหรอ <laughs>
เนี่ยดู
ไหน เลิศมาข้างหลังอ่ะ
ใส่ไม่ได้สักทีอ่ะ
ใส่ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ อันนี้คือ อะไรไม่รู้นะคะยายวันก็ไม่ทราบค่ะ ยายวันไม่ทราบนะคะอันนี้ต้นผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อราตรี
ผีเสื้อราตรี
อันนี้เขาบอก
อันนี้คือเป็นตระกูลบอนค่ะแต่ไม่รู้อะไร
อันนี้เขาบอกว่าจงอางใช่เลย
ใช่จงอาง
เจ้าของจงอางอยู่เนี่ย
จงอางเฮ้ยลักกี้
นี่มานี่ลูก
โอ้โหอย่าร้องอย่าร้อง
ออกแล้ว
อย่าร้องฮะ นี่เดี๋ยวยายวันก็จะมาแอฟของเขาไปทีละกอทีละกอเนี่ย มันจะไปสะสมใหม่แล้วเนี่ย เมื่อก่อนนะบ้านยายวันเยอะเนาะจงอางเนี่ยเนาะเด็ดไปหมดละ อันนี้เป็น กล้วยไม้ค่ะกล้วยไม้
ใครเขาก็รู้จัก เรียกไอ้เนี่ย
<laughs> อะไรอะ
ใบยี่หร่าแต่ว่าระยองเขาเรียกกับแพรวนะ
อ๋อบ้านเราเรียกใบยี่หร่าใช่ อันนี้คืออะไรพี่ตู่
ผักสลัดอ่ะมันชื่อมันเพราะมากเลย3 คำ 4 คำ
ขอสามคำ FC ขอสามคำ
เว้ยจำไม่ได้
โอ้ยจำไม่ได้มีคนบอกจำไม่ได้ด้วย
ภาษา
อันเนี้ยบ้านยายวันเมื่อก่อนมีนะคะให้พี่ตู่มาแต่มันเดทไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องหาไปเสียบแล้วค่ะ นะคะดูเนาะค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ ดูแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูตรงนู้นนะคะ นะคะ
จงอางอันนี้สวยสุด
เหรอ
มันใบ
ใช่ไหม
พวกนั้นมันใบอ่อน
เออ
แล้วมันก็ออก
มันชอบในร่มป่ะวะ
แล้วมันก็ออกดอกเนี่ยอันเนี้ยแข็งสุดเนี่ย
เออเนี่ยใบจงอางใช่จงอางสวยมาก
เมื่อวานนี้เจองูเขียวกับตุ๊กแก
เอาอีก
ลองอ้าอ้าไปดู
เลยโอ้ยจงอางค่ะเออนี่จงอาง
ดูหอยเชอรี่
อือหือ
ไปแล้วเปลี่ยนชุดก็
โอเค นี่ค่ะคือบรรยากาศนะคะเดี๋ยวมาดูจงอางนะคะเนี่ย จงอางสวยงามมากเลยค่ะสวยมากมาก XC FC เนาะอันนี้คือเศรษฐีปราบค่ะเศรษฐีปราบหรือเศรษฐีก้านทองนะคะ ยังไงก็ FC เห็นเป็นยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดซับตะไคร้ให้เยาวันด้วยนะคะ นะคะนะคะ อันนี้คือนกน้อยนะสวัสดีค่ะ